ย้อนกลับมาโอกาสของคุณเศรษฐาอาจารย์คิดว่าอะไรตอนนี้เป็นอุปสรรคมากที่สุดโอเคสามร้อยสิบสี่เขาอาจจะแพ็กกันแน่น แต่การที่มีพรรคสองลุงอยู่แล้วเป็นตัวการันตีไหมว่าสวจะโหวตให้
ไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูจากสวตัวตึงเสรีสมชายกิติศักดิ์เนี่ยจะเป็นเหมือนวิปของสวเวลาที่จะโหวตอะไรแล้วทิศทางก็จะเป็นอย่างนั้นเราดูการสื่อสารของ
ครับ
คุณเสรีคุณเสรีเนี่ย พูดถึงพรรคเพื่อไทยว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตหรืออะไรเนี่ยนะคะเขามองว่ามันเป็นนโยบายที่ไม่ไม่น่าที่จะมานำเสนอแล้วก็เป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณสูงเป็นประชานิยมอะไรประมาณนี้เขาตีไปที่ตัวนโยบายนั่นหมายความว่าถึงแม้คุณเศรษฐาจะมีคุณสมบัติครบ แต่นโยบายของพรรคที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยไม่เหมาะสมแปลว่าอะไรแปลว่าแคนดิเดตของเพื่อไทยใครก็ตามเขาจะไม่โหวตให้
ไม่ใช่ตัวบุคคลละ
ไม่ใช่ตัวบุคคลแล้วแต่เป็นพรรคแล้วพอมาถึงคุณสมชายคุณสมชายก็โพสต์ใน Facebook ว่าในเรื่องของแคนดิเดตของพรรคเนี่ยนะก็มีปัญหาตัวนโยบายเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็มีปัญหาหมายความว่าถ้าเพื่อไทยจะแตะเรื่องรัฐธรรมนูญเขาจะสู้เพราะเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะคะซึ่ง เอ่อเราก็คงเคยได้ยินนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเราหมายถึงพวกเขาอะนะคะแล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาจะยอมให้ยกร่างใหม่หรือก็ก็เป็นไปไม่ได้นั่นก็แปลว่าเขาไม่เอานโยบายของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนั้นจับสัญญาณอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าสวเนี่ยจะไม่โหวตให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเลย แต่ถ้าเผื่อว่าสมมุติว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเข้าไปแล้วไม่ผ่าน หมายความว่าสวจะโหวตให้กับคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคนี้หรือเปล่านั้นมันก็เป็นเกมที่คนเริ่มมองเห็นแล้วนะคะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเศรษฐาไม่ผ่าน พรรคเพื่อไทยต้องส่งไม้ให้ภูมิใจไทยถ้าเผื่อว่าภูมิใจไทยเนี่ยขึ้นมาจะส่งแคนดิเดตของตัวเองจะเอาสวจากไหนไม่มีสุดท้ายส่งไปที่พรรคที่สามก็คือพลังประชาชนถึงตอนนั้นเนี่ย
พลังพลังประชารัฐ
อ่าอ่า พรรคพลังประชารัฐใช่ค่ะใช่ก็อาจจะไปถึงลุงป้อมเราก็อาจจะมีนายกประเภทยืนยังเซนะคะ
อ่าลุงป้อม อาจารย์จริงๆเวลามีคนวิเคราะห์ว่ามันจะอาจจะไหลไปถึงลุงป้อมเนี่ยผมยังมีคำถามในใจอยู่เสมอ มันจะหาเหตุผลอะไรมาอธิบายได้อาจารย์นี่ขนาดว่าเพื่อไทยแบบนี้นะเพื่อไทยยังยอมรับในแถลงการเลยว่าก็รู้แหละว่าจะต้องไปจับมือกับอดีต พรรคการเมืองที่เคยร่วมกับรัฐบาลที่แล้วก็แล้วก็พี่อ้วนภูมิธรรมก็พูดหลายครั้งว่าเราก็มีต้นทุนมหาศาลที่จะต้องจ่ายนี่ขนาดว่ายังเป็นคนของเพื่อไทย แต่มีพรรคร่วมมาข้ามขั้วนะแต่ถ้ามันข้ามไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมผมยังไม่ค่อยแหมอยากจะให้น้ำหนักกับมันว่ามันจะเป็นไปได้เหรอครับในทางการเมืองอาจารย์ครับ
ถ้าเราลองมองดูวิธีการสไลด์เข้ามาของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเราจะเข้าใจว่าวิธีการเข้ามาเห็นไหมคะว่าเปิดฉากมาให้คุณไผ่เนี่ยออกมาบอกว่าเราสนับสนุนโดยเราไม่ได้
ไม่ต่อรอง
ไม่ต่อรองไม่มีเงื่อนไข คำว่าไม่มีเงื่อนไขนี่หมายถึงเพื่อไทยไม่มีเงื่อนไขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตอนนั้นคือเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มาประกาศในนามพรรคอะไรต่ออะไรแต่เสร็จแล้วก็มานั่งทั้งแผงบอกว่ามาแล้วร่วมกันอันนี้มันเป็นวิธีการที่ จะทำการสื่อสารเพื่อลดแรงเสียดทานให้กับพรรคเพื่อไทยถ้าเผื่อว่า กระโดดเข้ามาปั๊บเนี่ยอาจจะมีแรงเสียดทานกับกลุ่มคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเขาแรงๆอะไรประมาณนี้ก็สไลด์เข้ามาแล้วพอสไลด์เข้ามาตรงเนี้ยมันก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่บอกว่าสุดท้ายสวเขาเป็นอิสระนะไม่ใช่มาเป็นแพ็กเกจเหมือนที่คิดนะเพราะฉะนั้นคนที่สวจะยอมรับได้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันวิปริตผิดปกติสวจะต้องเข้ามาลงมติเลือกนายกไงฮะ
ครับ
แล้วก็สวก็ไม่ได้ผูกติดอยู่กับใครแต่คุณสมบัติที่พิจารณาดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคนอื่นๆที่มาจากพรรคการเมืองน่าจะไม่ผ่านในที่สุดก็จะมาถึงคนที่แต่งตั้งสวก็คือสองลุงนั่นเอง
แต่แต่แต่